สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทวนความรู้ก้านพลูกันนะครับก้านพลูเนี่ยตั้งแต่ทำคลิปลงไปนะครับถ้าใครเป็น เอฟ ซี ก็จะเห็นว่านานมากนะครับ ตั้งแต่ก้านพลูเล็กๆนะใช้ถุงใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาทวนความรู้กันเพราะว่าไอเนี่ยมันโตแล้วนะครับ เราจะลองมาทวนความรู้กันว่า มันจะดื้อไหมมันจะกลัวไหมนะครับ ไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องอ้อนอยู่เฉยๆการขึ้นหลังก้านพลูเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะมันไม่ดื้อนะ ดื้อมันไม่ดื้อแต่ฝุ่นมันเยอะเหลือเกิน นี่นะครับ ขึ้นอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา แต่เดี๋ยวถ้ามาเจอวัตถุมันจะเป็นยังไง อ่ะดีๆอ่ะ หยุด อันเนี้ยมันถุง มันแค่ถุงเอง อ่ะไม่ถอยดิ หยุด แค่ถุง หยุด หยุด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  อันนี้แค่ถุงนะ ดูนะ เนี่ยนะครับ ก็คือ ดูดีๆ เวลาจับเชือกนะครับ อย่าจับให้สุดนะ เวลามันดึงอ่ะ เราต้องเดินตามนะครับ อย่าไปฝืนดึงกับมันนะ เราสู้แรงไม่ไหวหรอก เดินตามแต่เชือกอย่าหลุดมือเป็นพอนะครับ มา อ่าสวัสดีโค้งเลย โค้งคำนับเลย อ่า อ่าข้างนี้ หยุด ไม่ได้ตีจะกลัวอะไรล่ะ หยุด หยุด เอาขวางหน้า เอาขวางหน้าอะไรหยุด อยู่ดีๆ ไม่ยอมให้จับหามไง ก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละ กลัวอะไรถามหน่อย ถามจริงกลัวอะไรเนี่ยถุงเนี่ย ฮะ มึงรู้จักไหมยืดอกพกถุงอ่ะ มึงเจอไอ้ฟ็อกซี่มึงก็แค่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 ใส่เขา มึงไม่ใส่ถุงได้ไง เขามีผัวแล้ว มาหน้าก่อน รอเต็มวัยก่อน ค่อยว่ากัน อาจจะให้ อาจจะให้เสริมอยู่ดีๆ หยุด หยุดดีๆ หยุด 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 เนี่ยมันไม่มีอะไรเห็นไหม จังหวะจังหวะ จังหวะไอเนี่ยนะครับจังหวะจังหวะม้าตื่นอ่ะม้าวิ่งเข้ามาให้ระวังด้วยนะ อันเนี้ยคือเราเลี้ยงกันมานะครับมันยังเคยโดนตีโดนปามโดนอะไรบ้างนะครับถ้าม้าที่ไม่เป็นเลยเนี่ยเขาจะเห็นเราเป็นศัตรูแล้วเขาก็จะพุ่งใส่เราเลย มันแค่ถุงเนี่ย เป็นไง ฮะ เวลาตัวเองอ่ะ กวนดีอ่ะเป็นไงบ้างฮะเวลาใส่ขุมมึงก็คาบขุม ประเด็นนะ คือมันสูงขึ้นแล้วมันก็ลองของนะครับความจริงเนี่ยวันนี้กะว่าจะฝึกสโหนสโหนเนี่ยตอนนี้สูงร้อยห้าสิบห้าเป๊ะๆเลยนะสูงเร็วมากนะครับสองขวบเองนะครับ อ่า คิดไปคิดมาเอาไอ้ภูก่อนดีกว่าเพราะไอ้ภูมันงุ่นง่านงุ่นง่านจะกวนตัวเมียนะครับก็เลยว่าจะให้มันอยู่ในโอวาทสักหน่อยหนึ่ง ใครดูอยู่ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ด้วยนะครับ มันมีอะไรเห็นไหมมันก็ไม่มีอะไรนะนะ หยุดหยุด หยุด คลิปไอทีทีแรกที่ผมลองอ่ะมันถอยปื๊ดเลย นะ หยุดดีๆหยุดดีๆหยุดดีๆ ไม่ได้มีอะไรเลยหยุด หยุด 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 ไม่เอาไม่เห็นดีเป็นที่พึ่งไม่เอาอยู่เฉย อ่ะ กลัวอะไรเนี่ยกลัวอะไร เนี่ย ดมดิ หยุดไม่เอาไม่วิ่ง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 หยุด หยุดเออ ไม่เอาไม่วิ่ง ลืมไปหมดแล้วใช่ไหมวิชา ประเด็นนะครับที่อ่า ก้านภูนิ่งได้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับทำอะไรก็ได้เนี่ยก็เป็นผลจากการฝึกแบบนี้เหมือนกันนะครับกาวเวิร์กนี่แหละนะครับ ก็ฝึกหมดเลยท้องเทิงนะครับได้หมดเลยเรื่องถุงเรื่องอะไรวัตถุกระสอบขึ้นหลังนะครับได้หมดเลย แล้วมันก็ได้พื้นฐานตรงนั้นมานะครับมันก็เลยไม่ดื้อมากนะครับ ทีเนี้ยพอตอนเนี้ยมันอยู่ในฮอร์โมนวัยว้าวุ่นห้าขวบเนี่ยมันเริ่มสร้างฮอร์โมนอยากจะมีแฟนนะครับอยากจะฉันรักเธอแล้วเนี่ย มันก็เลยมีอาการแบบว่าดื้อนะครับเริ่มกวนคนเริ่มแงบบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าจะเอาแต่ใจ อ่าอันเนี้ยแต่ถามว่าโดยพื้นฐานแล้วก็ยังไม่มีความก้าวร้าวที่จะทำร้ายคนจริงๆนะครับต่อให้แบบเจอตัวเมียงุ่นง่านยังไงก็ช่างนะครับอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราปูพื้นฐานมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ถามว่าถ้าไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยเป็นเรื่องอย่างสโหนตัวเนี้ยดื้อแพ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฝึกกัน มาดีนี่ มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมมันมีอะไรที่ไหนล่ะ ดูดีๆหยุด ไม่เอา หยุด หยุด อ่าดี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  ดีดี ดีดี หยุดดีดี เก่งดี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 เก่งเก่งเก่ง อยู่ดีดีอยู่ดีดีหยุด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 มานี่อยู่ดีดีอยู่ดีหยุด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  อยู่ดีดีสิ มันมีอะไรล่ะเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อย่าตื่นดิไม่เอาไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่น หยุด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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่ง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  เก่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีอยู่นี่ไม่เป็นไรจุ๊บก่อน จุ๊บตาด้วย จุ๊บตาเร็วๆเอาตามาให้จุ๊บก่อน เออเก่ง อืมอืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮะ ไม่เป็นไรดีจับอยู่เนี่ย ไม่ได้มีใครมาฆ่ามึงซะหน่อย อยู่เฉยๆ ไม่เอาไม่เดินทางนี้เดินทางนี้ดีแย่ทางนี้นะ เออ เดินนี้ดีแย่ทางนี้อยู่ดีๆอยู่ดีๆ เห็นไหมมันไม่ได้มีอะไรเลยเห็นไหมไอ้อยู่เฉยๆเฉยๆเฉยๆ เฉยๆเฉยๆหยุดหยุด หยุด ฮะ หยุด หยุด เนี่ยนะครับอ่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นชัดว่าพอถุงแย่เข้าไปอ่ะ มันมีอาการเตะยกขาแต่มันไม่ได้ดีดหลังนะ อันนี้แหละเวลาหมาวิ่งตามแล้วมันเตะมันเตะนะครับก็คือเกิดจากเซนเท้าตัวนี้แหละนะครับเราก็พยายามจูนมัน ถามว่าถ้าไม่จูนไม่ปรับอ่ะเวลาขี่ไปข้างนอกอ่ะตายนะครับ ตื่นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่มันอยากให้ขึ้นหลังนะดูจากทรงอ่ะก็คือง่ายนะครับก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ถามว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะไม่ไหวนะครับต้องฝึกกันก่อน ถ้าออกไปข้างนอกนี่ตายครับตกม้าแน่นอน มันตื่นนะครับ ไม่มีอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะดมดิเนี่ยถุงเนี่ย เออเนี่ย เนี่ย เออเนี่ย โอ้ยภูต้องรื้อฟื้นใหม่หมดเลย ดูดิ ดีๆดิหยุดดิ หยุดเออ เนี่ย เนี่ยขาเนี่ย หยุด หยุด มันมีอะไรน่ากลัวถามหน่อย หยุด ขาหน้ามึงไม่ตื่นอ่ะมึงไม่ตื่นขาหลังอ่ะเพื่ออะไร ฮะ ฮะ เพื่ออะไร เออ ไม่มีอะไรเกาให้ ไม่ได้มีอะไรเลย ฮะ เออนิ่งๆนิ่งๆดีดีเก่งเก่งเก่งมาก เก่งเออเก่ง เห็นไหม ตัวเองมีความรู้อยู่แล้วดีสอนแล้ว ย้อนอดีตกลับไปเอารีโมทไหม ย้อนอดีตกลับไปไปอยู่บ้านนู้นอ่ะดีเคยสอนแล้วใช่ไหม ใช่เปล่า เออเนี่ย เนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวสักอย่างอ่ะเห็นไหม เก่งมากเก่ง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 จุ๊บ จุ๊บอ่ะจุ๊บ เออจุ๊บตาด้วย จุ๊บตาด้วยเก่งเก่งเก่งจุ๊บตาด้วยมา เร็วๆจุ๊บตาก้มหน้า จุ๊บ เก่งมาก เออ ทีนี้ไม่ซ่าทีมอยู่ในข้อมึงซ่าเหลือเกิน เก่ง very good สุดปอด โอเคเก่งมาก เอออย่างงี้ดิ แฮ่เก่งเว้ย ตัวเองฝึกมาหมดแล้วตัวเองไม่ใช่มีอะไรไม่เอาดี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  เอาดีดีตีให้ตีนะฮะ ดูดิ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะครับที่ฝึกนะครับ ก็คือ จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับทำไมถึงบอกนะครับว่าซื้อม้ามาเลี้ยงแต่เล็กนะครับมันเสียเวลามันขี่ไม่ได้นะครับแล้วถามว่า สิ่งที่เราป้อนไปตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันอยู่ในสมองเขามันอยู่ในความจำเขานะครับมันอยู่ในความเชื่อใจเขาแล้วถามว่าเวลาฝึกอย่างเงี้ยเร็วไหมนะครับแป๊บเดียวนะครับ มีอย่างเดียว ปะเลาะนะครับปะเลาะคุยกันนะครับแล้วพยายาม ส่งสัญญาณจิตเข้าไปนะครับจ้องตาแล้วส่งกระแสจิตเข้าไป <laughs> มันเป็นจริงๆมันไม่ได้ยากไงมันเคยเรียนมาก่อนนะครับมันเคยฝึกมาก่อน ดีๆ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 เราเอาทีเผลอนะอันนี้เราเล่นทีเผลอนะลองดู เก่งมาก อ่ะ อันนี้เราจะล้วงด้านในนะครับลองแย่ด้านในดู ถ้าเป็นม้าที่ไม่เคยอ่ะ มันดีดลูกหลังไปแล้วนะครับมันดีดปัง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 ไปแล้ว อันนี้ก็ แป๊บเดียวตื่นตื่นแป๊บเดียว เพราะว่าประเด็นจริงๆเนี่ยเวลาอาบน้ำใช่ไหมผมก็จะเอาสายยางพาดข้ามตัวเอาสายยางพาดข้ามตัวเอาแปรงไว้บนหลังพยายามเอาวัตถุอะครับขึ้นบนบนหลังตลอดเลยพาดตัวข้ามตัวเพราะว่า มันเป็นการฝึกให้เคยชินกับวัตถุ ต่อให้เราไม่ได้ฝึกเต็มขั้นตอนแบบเนี้ย มันก็ยังมันก็เกิดความเคยชินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าไม่เอาพาดตัวไม่ข้ามตัวเงี้ย มันก็จะมีปฏิกิริยาต่อต้านสูงกว่านี้อันนี้เป็นการหลอกนะครับใช้ใช้จิตวิทยาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาซึมซับไป คนไม่เข้าใจก็เอ้ยผมเล่นอะไรวะ จริงความจริงอ่ะเราสอดแทรก จิตใต้สำนึกเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เก่ง เก่งมากถือว่าใช้ได้นะ โอ้แย่ไข่ก็ยังได้เลยแย่ไข่มดดำเฮ้ยไข่ใครวะ เฮ้ยไข่ใครวะอุ้ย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 สอยสอยสอยไข่ <laughs> อุ้ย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  มองอะไร ไหนแย่ไข่มดแดงหน่อยอันนี้ไข่มดดำนี่วะเฮ้ยจึงจึงจึง โอเคใช้ได้เก่ง ไหนลองหัวหน่อยดิ ลองหน่อยลองหัวหน่อย นิดนึง นิดนึงอ่ะ เอาจริงนะก้านพัวฝึกฝึกได้ง่ายกว่ามัจฉานะ มัจฉามัจฉาเนี่ยฝึกยากมันนี่ได้ไหม มัจฉานี่มันรู้เรื่องเยอะนะครับเรื่องมากชอบลองของ ดูดีๆ โอ้ ดีนะดีถ่ายคลิปเองอะวันเนี้ยถ้าดีชะล่าใจถ่ายพวกนี้อะแย่เลย เองก็นิ่งไปแล้ว มียกขาอยู่นะฮะหน่อยๆมีพ้อยขาพ้อยขาอยู่ แต่ก็เลือกแต่ก็ไม่เลือกดีดนะก็ไม่ดีดนะ ใช้ได้ เก่งมากเก่งเก่งจุ๊บอ่ะจุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บตาด้วย ก้มก้มหน้าก้มหน้า จุ๊บโอเคเก่งมาก ก็ได้เก่ง โอเค ถือว่าเก่ง อันนี้เดี๋ยวดีโดดขึ้นขึ้นหลังหน่อยนิดนึง ขึ้นหลังเนี่ยไม่เคยขึ้นกันเลยนะไม่เคยขึ้นแบบจริงจังเลยนะมีแต่แบบว่าอ่าอยู่ในเวลาอาบน้ำนะครับแล้วก็เราก็จะโดดกันมาดีขึ้นหน่อย อึ๊บ โอ้ย มึงเอาจมูกมาชนกระด้างนี้เดี๋ยวก็ใส่ให้หรอก มาอยู่ดิ เออ แต่นั่งหลังอะเคยนั่งนะข้างในนู้นนะครับเดี๋ยวพยายามเดี๋ยวมัดนี่ก่อนให้เป็นเป็นเหมือนบางเหียนนะ เพราะว่าเราก็ต้องเซฟชีวิตเราเหมือนกัน ล่วงตอนนี้ไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> นะนี่ขึ้นหลังนะ ดูดีนะ ดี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  ดีไม่ได้ให้วิ่งห้ามอยู่ดีๆ อยู่ดีๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเก่งมาก เก่งมากเก่งมากเออ เก่งมากเก่งมาก เคยแต่นั่งหลังเปล่าอยู่ในนู้นนะครับอันนี้ยังไม่ให้เดินนะ อยู่ดีๆ เก่ง อย่าอย่าอย่าเฉยๆเฉยๆเก่ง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  ไป ปากเนี่ยปากเนี่ยปากเนี่ย ไว้ใจไม่ได้นะคือ ตราบใดที่ยังไม่เคยใส่เหล็กปากนะครับแล้วก็ อ่า เนี่ยมันอยู่ใต้คางมันเป็นขุมนะครับ คือสิ่งที่ผมทำคือเคยขี่กันในเคยนั่งหลังบนคอกนะครับในคอกนะ แค่นี้แหละแล้วผมก็หลอนมันวิ่งเหมือนกันถ้ามันกระโจนเนี่ยผมเอาไม่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าขุมมันอยู่ใต้คางมันไม่ได้อยู่ในข้างแก้มนะครับ อันเนี้ยอันตราย ก็คืออันเนี้ยแค่ลองเทสให้ดูเฉยๆปากเนี่ย เดี๋ยวหน่อย อันนี้ตากล้องเราอยู่ด้านหลังมันยังไม่ดีดเลยนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เราฝึก ไว้ตั้งแต่เด็กๆมันก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม ปากมึงเนี่ยปากเนี่ยอยากตีเหลือเกินเนี่ยปากเนี่ย ฮะ ได้ไม่ได้ก็จะแงบจะแงบจะแงบ ฮะ ปากเนี่ยใส่สักโบ๊ะไหม ฮะ แงบแงบเพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวมึง ฮะ ไปพอแล้วเข้าคอก โอเคนะครับก็ไม่มีภาพกีฬามันๆใดๆให้ดู ก็ถือว่าเป็นการรื้อฟื้นความรู้ที่ได้ดีแล้วก็เดี๋ยว ครั้งต่อไปเดี๋ยวลองใช้วัตถุอื่นๆนะครับอย่างเช่นธงอย่างเช่นอะไรเงี้ย ค่อยๆค่อยๆป้อนไปจูนไป โอเคนะจ๊ะฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ด้วยนะครับไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บตาด้วย